สวัสดีครับเพื่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ครับคุณผู้ชมครับคุณนกคุณธีระครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็ชุ่มฉ่ำกันทั่วกรุงเทพมหานคร รถก็อาจจะติดหน่อยนะครับ ก็ฟังรายการเราทางวิทยุได้ไปพลางๆนะฮะก็สบายใจได้สาระความรู้ไปด้วย
อืม
วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอดีตผู้ว่ากทมสองสมัยคนดัง อีกคนหนึ่งในแวดวงการเมืองไทยก็ว่าได้ เขาคนนี้ครับ คุณอภิรักษ์โกษะโยธินนี่นะครับ
อืม
อ๋อตอนนี้อยู่วีฟู้ดนะฮะอ๋อ
ตอนนี้นะฮะช่วงเว้นวรรคตกงานการเมืองหลังปฏิวัตินะครับ ก็หวนกลับคืนสู่วงการธุรกิจการตลาด
ครับ
ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นงานที่คุณอภิรักษ์มีความถนัดคุ้นเคยมาแต่อ้อนแต่ออดก็ว่าได้นะครับ นี่ครับผมก็ไปบุกวอลลุ่มของต้องเรียกว่าเป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่ทำธุรกิจเรื่องของสินค้าเกษตรแปรรูป
อืม
แล้วก็ได้ลายเส้นจากกาแฟชื่อดังของสปปลาว จากคุณนายดาวเรืองครับ
อ๋อ
ดาว
อืม
ดาว
คอฟฟี่ครับ
อ๋
อ๋อ
นี่นะฮะนี่ฮะตอนนี้ก็เลยนี่ฮะแต่ละวันแต่ละวันคุณอภิรักษ์ก็จะ
อ
มุ่งมั่นกับการทำตลาดนะครับ ว่าจะทำยังไงจะขายสินค้าเกษตร โดยเฉพาะข้าวโพดนะครับ ที่มีการแปรรูปหลายอย่าง เดี๋ยวไปฟังคุณอภิรักษ์ก่อนดีไหมครับ
ครับ
อ่าเชิญครับ
พร้อมพงษ์สถานี
การเมืองตอนนี้เป็นไงฮะ ไม่เอาแล้วพอกันที หรือว่าอยู่ระหว่างรอดูสถานการณ์อ๋อ
ก็ ก็ไม่ได้ยุ่งทางการเมืองแล้วครับ
แต่การเมืองก็ก็เป็นเรื่องของอนาคต
อ่าก็การเมืองก็คงดูข่าวฮะตอนนี้ <laughs> ดูข่าวเป็นหลัก
<laughs> ที่ส่งไลน์ปุ้งปังปุ้งปังอะไร
ดูดูข่าวเป็นหลักดูข่าวเป็นหลักครับอันนี้ก็ถือว่าทำเต็มร้อยครับ
ดูข่าวเลยล่ะ แฟนๆเก่าๆนี่ไปไหนมาไหนยังมีมาทักทายถามไถ่มาขอถ่ายรูปขออ่าอะไรเงี้ย
อ๋อก็ก็มีครับก็มีอันนี้เป็นเรื่องอาจจะเรียกว่าเป็นธรรมชาติของคนไทยนะฮะคือเวลาเจอกันเขาก็พูดง่ายเป็นอาจจะเรียกว่าแฟนคลับนะครับไปเจอกันพูดตรงคนก็ยังจำได้นะครับบางทีเวลาลงพื้นที่นะ
อ๋อท่านผู้ว่าอะไรเงี้ยเออ
คนจำได้แต่ก็อาจจะงงๆนิดหน่อยอ้าวมาขายข้าวโพดนะอะไรก็
เอาไม่ทักเหรอ
ก็มี
เอาผู้ว่ามาขายข้าวโพดแล้วเหรอเนี่ย
แต่ว่าอย่างที่เล่าคุณกฤษนะแต่ท่านผู้ชมฟังบางคนก็มาทักอ้าวก็ทำทำใจนะคนเราวาสนามันก็มีเขา
อ๋อมีวะ
ต้องมาทำมาหากินอะไรเงี้ย
เออแล้วเรารู้สึกสะท้อนใจไหมเอ้ย
ก็ ไม่ไม่ไม่รู้สึกไม่รู้สึกเลยครับไม่รู้สึกเลย
เออมาคิดเฮ้ยเราโอ้โหนี่
ไม่มีไม่มี
เรามันผู้ว่าเก่าวะเนี่ยมันทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อไม่มีครับไม่ไม่รู้สึกเลยอันนี้อ๋อไม่มีไม่มีอันนี้ธรรมดามากนี่ขนาดผมไปพบลูกค้านะครับคือก็เหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนซัพพลายเออร์ทั่วไปต้องมานั่งรอ
ไม่มีนะไม่มีน้อยใจไม่มีอะไรเงี้ยเออ เหรอฮะ
นั่งรอพบลูกค้า
โอ้
บางทีคนจำได้เขามาถามเออเออมาพบใครครับอะไรเขานึกว่าเรามา เป็นอดีตผู้ว่าบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
เออ เมื่อก่อนมีแต่คนมารอพบ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกอันนี้มาขายของ
เออ เออฮะเออเออชีวิตคนเรามันก็พลิกผันดีเหมือนกันนะครับ
บอกมาขายของแบบ อันนี้ก็พูดเหมือนกันเลย
แต่พอฟังคุณคุณอภิรักษ์เล่าเออมันก็ก็น่าสนใจดี
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับไม่ไม่รู้สึกอะไรกับกับดีด้วยซ้ำไปอย่างที่เล่านะคนก็คุ้นเคยเวลาเราไปคุยด้วยอะไรเงี้ยนะครับเขา
อืม กันแล้วครับ
อืม
คุณกนกคุณธีระครับ
ครับ
ครับ
ชีวิตมนุษย์เหล่านั้นที่สุดก็อย่างที่ภาษิตเขาว่าเอาไว้สูงสุดคืนสู่สามัญนะครับ
อืม
แม้ว่าอดีตจะเคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรในเวทีการเมืองท้องถิ่นเมืองหลวงของประเทศไทย
อืม
ผู้ว่ากทมที่เคยทำสถิติใหม่ในขณะนั้นนะครับในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้คะแนนสูงสุดในช่วงเวลานั้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นถึงสองสมัยเพียงแต่ว่าสมัยที่สองเนี่ยคุณอภิรักษ์ตอนนั้นก็ ไป โดนคดี จัดซื้อรถและเรือดับเพลิงนะครับซึ่งก็เป็นคดีครั้งเก่ามาจากสมัยก่อนหน้านะครับแต่ที่สุดเนี่ยเมื่อสักประมาณ
ครับ
สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเองนะครับ
อืม
ศาลท่านก็ยกฟ้องนะครับก็ทำให้ตอนนี้คุณอภิรักษ์ก็หลุดพ้นไม่มีคดีต่างๆแล้วนะครับ
อืม
ก็เลยหันกลับมานะฮะ เริ่มต้นรื้อฟื้นวงการธุรกิจการตลาดที่ตัวเองถนัดอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่เว้นวรรคทางการเมืองเนี่ยเนี่ยกาแฟที่ตอนนี้คุณอภิรักษ์หมายมั่นตั้งใจมากนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นการกลับคืนสู่วงการธุรกิจการตลาดไงเมื่อเอาหกงานถนัดแต่ว่าครั้งนี้จะจะแตกต่างจากที่เคยเป็นมาก่อนที่เป็นผู้ว่าคือ
งานถนัดเลย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยแม้ว่าจะเป็น ซี อี โอ นะครับแต่ก็เป็นลูกจ้างนะครับ
อืม
คือเป็นผู้บริหารมืออาชีพไปรับจ้างบริษัทใหญ่ๆอย่างสมัยก่อนก็มันฝรั่งฟิโตเลใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แล้วก็มาอยู่เป๊ปซี่ก็เคยอยู่นะครับ
อืม
หลังสุดนี่ก็ไปแกมมี่แล้วก็ไปทูมูฟด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มี ความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยก็ว่าได้อายุ สามสิบ ต้นๆก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ๆนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่
ตอนคุณอภิรักษ์มาเป็นผู้ว่าสมัยแรกเนี่ยปี สี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับตอนนั้นคุณอภิรักษ์ก็อายุแค่ สี่สิบ ต้นๆเองนะครับ สี่สิบสามเองนะครับถือว่า
อืมอืมอืม
อายุยังน้อยมากถ้าเทียบกับผู้ว่าโดยทั่วไปนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ยังถามคุณอภิรักษ์นะครับคุณอภิรักษ์ว่าอนาคตเป็นไปได้ไหมครับว่าคุณอภิรักษ์เนี่ยอยากจะหวนกลับคืนสู่สนามกทมอีกครั้งหนึ่งในฐานะผู้สมัครผู้ว่าถ้าหากว่าคุณชายสุขุมพันธ์พ้นวาระอีกสักสองปีนี่นะครับ
เป็นไปได้ไหมฮะ
คุณอภิรักษ์บอกว่าคงไม่กลับไปแล้วครับ
อืม
เพราะว่าผ่านมาแล้วก็ถ้า
อ๋อ
อืม
การเมืองคงจะ ไปสู้กันสนามใหญ่นะครับ
อืม อืม
ก็จะเป็นอะไรตำแหน่งแห่งอะไรก็ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อา
นี่แหละครับก็ติดตามได้นะครับเรื่องราวของอดีตผู้ว่าสองสมัยปัจจุบันคือ ซี อี โอ ของ วีฟู้ด บริษัทที่
ครับ
ขายสินค้าเกษตรแปรรูปแล้วก็กาแฟกระป๋องอย่างที่บอกนะครับกฤษณะล้วงลูกนะครับเร็วๆนี้ครับนี่
อืม
อ่ะสำหรับบทความที่น่าสนใจหลายบทความในหนังสือพิมพ์คมชัดลึกทุกวันนะครับโดยเฉพาะเช้าวันจันทร์แบบนี้
ครับ
ก็อยากจะฝากสักบทความหนึ่งนะครับหน้ายี่สิบ
อืม
ครับกำลังดีจำง่ายๆ
อะไรครับมีอะไรครับ?
นี่บทความ
อ๋อ นี่นะฮะ ของคุณเจนนิเฟอร์คิม
อันนั้นเพื่อนหน้าเดียวกัน
นี่นี่
น่ารักมากเลย
ทำสิ่งดีๆเออนะฮะ
นี่อันนี้ครับที่ต้องการบอกวันนี้
ก็ฝากไว้ด้วยอ๋ออันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยกฤษณะทัวร์ยกล้ออยู่ข้างๆกันนะฮะ
ใช่ คุณเจนนิเฟอร์คิมนี่เขาเขียนเล่นหูเล่นตา
เออ
เรื่องราวต่างๆต่างๆเขามาเขียนบอกเล่านี่นะฮะก็ดีน่าสนใจมาก
ครับ ครับ
ของผมนี่ก็นี่ฮะกฤษณะทัวร์ยกล้อ
อยู่ข้างๆวันนี้เรื่องอะไรรถเมล์ชานต่ำ low floor bus low floor bus low floor bus
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็เป็นสิ่งสะท้อนความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติ
อืม
นะครับผมก็นำเรื่องราวประสบการณ์ที่ได้ไปพบไปเห็นมาทั้งในต่างประเทศและก็ในประเทศไทยที่มีบ้างแล้วบางส่วน
ครับ
และกำลังจะมีการจัดซื้อเข้ามาล็อตแรกเกือบห้าร้อยคันเนี่ย
เออ
ที่เป็น low floor bus อย่างที่ต่างประเทศที่เจริญแล้วเขามีเขาใช้กันอยู่นะครับ นี่แหละฮะ
แล้วตอนนี้ยังไงเนี่ย low floor
ตอนนี้ก็วันนี้เนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการขสมกแล้วก็มีการตรวจเยี่ยมหน่วยงานขสมกของรัฐมนตรีคุณออมสินชีวพฤกษ์อย่างเป็นทางการนะครับเช้านี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีการถกเรื่องนี้เพราะว่าท่านออมสินเนี่ยท่านไม่ทราบว่าไปได้ เห็นอะไรมาหรือยังไงก็ก็สุดจะคาดเดานะครับท่านก็บอกว่าเรื่องของรถเมล์ชานต่ำเนี่ย อาจจะไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมท้องถนนหรือแม้แต่ ภัยธรรมชาติน้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร
อ
ท่านจากที่เคยอนุมัติว่า
ืมอ๋อ
สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คันจะต้องเป็นไปแบบญี่ปุ่นเขาเป็นยุโรปเขาเป็นอเมริกาเขาเป็นประเทศที่เจริญแล้วก้าวหน้าและเขาเป็นเขามีเนี่ย
อืม
เราก็จะถอยหลังไปอีกประมาณเจ็ดสิบปีอย่างที่บอกนะครับก็ไปใช้บันไดสามขั้นหนีน้ำท่วมกันต่อไปหรืออย่างไรก็ก็อันนี้ยังไม่ทราบนะครับวันนี้คงจะได้คำตอบนี่นี่ที่ไปที่อเมริกาเห็นไหมฮะ
อืม
ไปไหนก็ต้องไปขึ้นรถเมล์เขาละครับครับ
คือบ้านเราน้ำท่วมใช่ไหม
บ้านเราน้ำท่วมอเมริกาเขามีทอร์นาโดญี่ปุ่นก็มีสึนามิอะไรเงี้ย
ทำไมเขามี
เขาก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องภัยธรรมชาติที่หนักกว่าเราเยอะ
เออเออ
แต่เรานี่ก็ก็คงจะเตรียมรับน้ำท่วมอีกต่อไปหรือยังไงเราจะปล่อยให้น้ำท่วมงบ สามแสนห้าหมื่น ล้านนี่เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ
คือไม่ใช่หรอกกรุงเทพมหานครเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเอ่อกี่วันในรอบปี
อื
ใช่ใช่
แล้ว
ม
ครับ
คนที่ต้องต้องใช้รถเข็นเนี่ยเป็นมนุษย์ล้อเนี่ยเขาต้องใช้รถเมล์เนี่ยกี่วันในรอบปี
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราจะมาคำนึงถึงไอ้เรื่องที่ต้องไปเจอน้ำท่วมไม่กี่วันเนี่ยโดยที่ไม่ทำอะไรเอื้อให้กับคนพิการหรือว่ามนุษย์ล้อได้ยังไง
ครับใช่ครับ
อืม
ถูกต้องมากเลยครับพี่โหนครับโอ้ทำไมพูดได้ซาบซึ้งตึงใจขนาดนี้วันนี้
ใช่ไหมฮะผมก็งงมาก เออบอกจะไม่ทำจะไม่ทำ
<laughs> ที่จริงนะ ถูกถูก
low floor bus เพราะว่าเฮ้ยกรุงเทพบ้านเราน้ำท่วมนะ
ใช่ใช่ ใช่
เอ้าแล้วมันจะสักกี่วันเชียว
เหมือนกับมันท่วมทุกวันเลย
เออ
หรือแม้แต่ถึงให้น้ำท่วมถ้าเราจะไม่ทำอะไรในการรับมือน้ำท่วมนะครับหรือจะป้องกันน้ำท่วมให้มันท่วมกทมอีกครั้งหนึ่งก็ก็แล้วแต่ท่านนะครับ
เออ
<laughs> รถรถเมล์ปกติก็วิ่งไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
จะห้าขั้นนอกจากคุณจะทำรถรถเมล์บันไดสิบขั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ก็อันนี้ก็มาวิ่งได้ แล้วก็ดูดิน้ำท่วมปีห้าสี่ถามหน่อยครับรถเมล์วิ่งหรือเปล่า
ก็วิ่งไม่ได้
เออหรือวิ่งก็มันก็น้อยมากๆอ่ะถูกไหมครับผมว่าเป็นที่มันเลยจุดนี้มานานแล้วไงแต่ว่าท่านก็ย้อนกลับไปอีกย้อนกลับอีกผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับหลายท่านก็ยังเข้าใจผิดนะครับผมอ่านจากข่าวที่ท่านให้สัมภาษณ์ว่ารถเมล์ชานต่ำสำหรับคนพิการที่จริงไม่ใช่คนพิการเท่านั้นนะครับ
ใช่ไหม ใช่ อืมอืม
คนพิการเนี่ยเป็นเพียงส่วนน้อย
ใช่ฮะ
นะครับส่วนใหญ่ส่วนหลักคือประชาชน for all for all เพื่อคนทั้งมวลเนี่ยหนึ่งผู้สูงอายุ
อืม
สองเด็กเล็ก
อืม
สามสตรีทั้งมีครรภ์แล้วก็ กระโปรงสั้นส้นสูงส้นตึกต่างๆ
อ่าอ่า อ่า
และโดยเฉพาะเราพูดทุกวันนะฮะเรื่องเมืองท่องเที่ยวท่านนายกก็พูดทุกศุกร์เลยครับประเทศไทยรายได้หลักจากการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
กระเป๋าเดินทางเขาเข็นขึ้นเข็นลงรถเมล์สะดวกปลอดภัยไร้กังวล
อืม
เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเจ๋งกว่าเยอะครับท่านออมสินครับเชื่อผมเลยครับอย่าย้อนยุคไปอีกเจ็ดสิบปีเลยฮะ
คือ
เราก็โอ้ย
คือทำแล้วจะมีคนใช้มากขึ้นมากขึ้นเพราะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนับวันคนสูงอายุก็มากขึ้นทุกวันน่ะ
ถูกต้อง
ใช่
นะฮะ
ใช่ครับก็ฝากไว้นะครับครับผม
ก็ฝากไว้แล้วนำผลมาบอกกล่าวกันอีกที
ครับผม
นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ